สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง นิยายคุณธรรมสี่ภาค ช่องที่จะนำเรื่องเล่า ตำนาน และเรื่องราวที่แฝงไปด้วยข้อคิดคติสอนใจ มาบรรยายให้คุณผู้ฟังได้รับชมรับฟังกัน ในรูปแบบของนิยายเสียง ในโลกของเราใบนี้ นอกจากสิ่งที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า สัมผัสได้ด้วยร่างกายแล้ว ยังมีความเชื่อลึกลับอีกมากมาย ที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันมาปะปนอยู่กับวิถีชีวิตของผู้คน โดยเฉพาะในดินแดนที่ความเชื่อและศรัทธาอย่างรากลึก เรื่องราวของอาคม ไสยศาสตร์ หรือของที่มองไม่เห็น ยังคงเป็นสิ่งที่ถูกกระซิบกระซาบถึงอยู่เสมอ วันนี้เราจะขอนำเสนอเรื่องราวของหนึ่งในศาสตร์ลึกลับ ที่ถูกกล่าวขานถึงในแง่ของความน่ากลัว เรื่องราวที่ว่าด้วยการผูกมัด จองจำ ด้วยแรงอาฆาตผ่านสิ่งของตัวแทน เรื่องที่คนเฒ่าคนแก่เคยเตือนนักเตือนหนาว่า อย่าให้ใครได้ไป ไม่ว่าจะเป็นเส้นผม ปลายเล็บ หรือแม้แต่เศษชายผ้า เพราะมันอาจนำไปสู่พิธีกรรมที่เรียกว่า ฝังรูป ฝังรอย เรื่องราวที่เราจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเพียงนิยายที่แต่งขึ้น เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ให้เห็นถึงผลกระทบของความอิจฉาริษยา และความอาฆาตพยาบาท ไม่ได้มีเจตนาส่งเสริมหรือชี้นำให้งมงายแต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ
ณชุมชนริมคลองสายหนึ่ง ที่ชีวิตผู้คนดูเหมือนจะเนิบช้าและสงบงาม สายน้ำไม่เพียงแต่นำพาความชุ่มชื้นมาหล่อเลี้ยงไร่นา แต่ยังนำพาทั้งโชคชะตา และบางครั้งก็นำพาความขมขื่นมาสู่ผู้คนด้วย ที่นี่มีหญิงสาวสองคน คือจันและดาว ทั้งคู่เติบโตมาด้วยกัน เล่นหัวกันมาตั้งแต่จำความได้ บ้านของพวกเธออยู่ไม่ไกลกันนัก จันเป็นสาวงามประจำหมู่บ้าน ใบหน้ารูปไข่ ผิวพรรณผุดผ่อง กิริยามารยาทอ่อนหวาน เป็นที่ต้องตาต้องใจของหนุ่มๆ ทั้งในและนอกหมู่บ้าน ส่วนดาว แม้จะไม่ได้มีความงามที่โดดเด่นเท่า แต่เธอก็เป็นคนขยันขันแข็ง ทำมาหากินเก่ง เป็นที่รักใคร่ของเพื่อนบ้านในแง่ของความมีน้ำใจ ในวัยเยาว์ มิตรภาพของทั้งสองดูเหมือนจะแน่นแฟ้น แต่เมื่อย่างเข้าสู่วัยสาว เมล็ดพันธุ์แห่งความริษยาที่ไม่ใครสังเกตเห็น ก็เริ่มหยั่งรากลึกลงในใจของดาว ดาวเฝ้ามองจัน เฝ้ามองด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อน เธอมองเห็นจันได้รับคำชื่นชมอยู่เสมอ มองเห็นสายตาของหนุ่มๆที่ทอดมองไปยังเพื่อนรักของเธอ ในขณะที่ตัวเธอเองกลับเป็นเพียงเพื่อนของจัน ดาวรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเพียงเงา เงาที่ไม่มีวันได้ส่องสว่าง ตราบใดที่ดวงจันทร์ยังคงลอยเด่นอยู่บนฟ้า ความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนี้ ค่อยๆกัดกินหัวใจของดาวทีละน้อย มันไม่ได้แสดงออกมาเป็นคำพูด แต่แสดงออกผ่านแววตาที่หม่นแสงลง ยามที่เห็นจันมีความสุข จุดแตกหักมาถึง เมื่อกล้า ชายหนุ่มรูปนาม ลูกสารคนเดียวของกำนัน ซึ่งเป็นคนที่ดาวแอบมีใจให้มาโดยตลอด กลับไปมาหาสู่ และแสดงออกอย่างชัดเจนว่า เขามีใจให้กับจัน ภาพที่กล้านำดอกไม้มาให้จันที่ท่าน้ำ ภาพที่ทั้งสองหัวเราะต่อกระซิกกันในงานวัด มันเหมือนเข็มนับพันเล่มที่ทิ่มแทงลงในหัวใจของดาว ความรู้สึกที่มีต่อเพื่อนรักแปรเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง จากความน้อยใจกลายเป็นความอิจฉา และบัดนี้มันกำลังจะกลายเป็นความอาฆาต ค่ำคืนหนึ่งในคืนเดือนมืด ดาวนั่งนิ่งอยู่ที่ชานเรือน แสงตะเกียงริบหรี่ส่องให้เห็นแววตาที่ว่างเปล่า แต่แฝงไว้ด้วยความมุ่งมั่นบางอย่าง ในมือของเธอกำหวีเสนียดเล็กๆอันหนึ่ง หวีที่เธอแอบหยิบมาจากเรือนของจันในตอนกลางวันที่ไปหา หวีที่ยังมีเส้นผมของจันติดอยู่ ดาวนึกถึงคำพูดกระซิบกระซาบของคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้าน เรื่องเล่าเกี่ยวกับยายคำ หญิงชราท่าทางลึกลับที่อาศัยอยู่ท้ายป่าช้า หญิงชราที่ผู้คนต่างร่ำลือกันว่าเจนจบในเรื่องไสยเวทมนต์ดำ เรื่องราวของการทำของ การสะกด และการฝังรูปฝังรอย ในตอนนั้น ดาวไม่เคยคิดจะเชื่อเรื่องเหล่านี้ เธอคิดว่าเป็นเพียงเรื่องเล่าไร้สาระไว้ขู่เด็ก แต่ในยามนี้ ยามที่หัวใจมืดบอดไปด้วยแรงริษยา ความไร้สาระที่ว่านั้น กลับกลายเป็นทางออกเดียวที่เธอมองเห็น ในเมื่อข้าไม่มีความสุขได้ จันก็ต้องไม่มีความสุขเหมือนกัน ดาวพึมพำกับตัวเอง เสียงของเธอแหบพร่าและเย็นเยียบ ดวงตาจับจ้องไปยังเส้นผมในหวี ราวกับมันเป็นตัวแทนของทุกสิ่งที่เธอเกลียดชัง คืนนั้นดาวตัดสินใจแล้ว เธอจะไปหายายคำ เธอจะทำทุกวิถีทางเพื่อพรากทุกอย่างไปจากจันแม้ว่าสิ่งที่ต้องแลกมานั้น จะเป็นจิตวิญญาณของเธอเองก็ตาม ป่าช้าท้ายหมู่บ้าน สถานที่ที่แม้แต่ในยามกลางวัน ผู้คนก็ยังไม่กล้าเดินเฉียดใกล้ แต่ในคืนเดือนแรมที่มืดสนิทที่สุดคืนหนึ่ง ดาวกลับย่างเท้าเข้าไปในเขตแดนต้องห้ามนั้นด้วยหัวใจที่เต้นระรัว ไม่ใช่เพราะความกลัวผีสาง แต่เป็นความกลัวในสิ่งที่เธอกำลังจะทำ กระท่อมของยายคำตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวใต้ต้นไทรใหญ่ ที่แผ่กิ่งก้านสาขาราวกับมือของปีศาจ บรรยากาศรอบกายเย็นเยียบและเงียบสงัด มีเพียงเสียงแมลงกลางคืนที่กรีดร้องระงม ดาวผลักประตูไม้ที่ผุพังเข้าไป กลิ่นเหม็นอับของสมุนไพรและกลิ่นสาบแปลกๆปะทะเข้าจมูกอย่างจัง ภายในกระท่อมมีเพียงแสงสลัวจากตะเกียงน้ำมันเก่าๆ เผยให้เห็นร่างของหญิงชราหลังค่อมคนหนึ่งกำลังนั่งนิ่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ ยาย ยายรู้ได้ยังไง ยายคำหัวเราะในลำคอ กลิ่นของคนที่มีความแค้นในใจมันแรง แรงกว่ากลิ่นใดๆทั้งสิ้น ว่ามาเถิด เจ้าต้องการอะไร ดาวกลืนน้ำลายที่เหนียวข้นลงคอ เธอก้าวเข้าไปใกล้ วางหวีเสนียดที่มีเส้นผมของจันลงตรงหน้าหญิงชรา ข้าต้องการให้มันเจ็บปวด ดาวเค้นเสียงออกมา ข้าต้องการให้มันไม่มีความสุข ให้มันตกต่ำ ให้ไม่มีใครรักมัน ยายคำมองหน้าดาวด้วยดวงตาฝ้าฟางที่เหมือนจะมองทะลุไปถึงก้นบึ้งของจิตใจ แรงอาฆาตของเจ้ามันแรงนักนะอีหนู เจ้ารู้หรือไม่ ว่าสิ่งที่เจ้ากำลังจะทำมันมีราคาที่ต้องจ่าย ข้ายอมจ่าย ดาวตอบเสียงกร้าว ขอแค่จันมันไม่ได้ดีไปกว่าข้า ยายคำยิ้มเหยียด รอยยิ้มที่น่าสะพรึงกลัว ดี ดีมาก หญิงชราหยิบเส้นผมของจันออกมาอย่างระมัดระวัง นางเริ่มพึมพำบทสวดที่ฟังไม่เป็นภาษา เสียงนั้นทั้งแหลมสูงและสั่นพร่า บรรยากาศในกระท่อมเริ่มอึดอัดขึ้นเรื่อยๆ ดาวรู้สึกเหมือนมีบางอย่างที่มองไม่เห็นกำลังบีบรัดรอบตัวเธอ ยายคำนำเส้นผมนั้นไปพันรอบตุ๊กตาดินเหนียวตัวเล็กๆที่ปั้นขึ้นอย่างหยาบๆ จากนั้นนางก็หยิบเข็มเล่มเล็กขึ้นมา เมื่อข้าฝังสิ่งนี้ลงไป ชีวิตของมันก็จะค่อยๆเหี่ยวเฉาเหมือนต้นไม้ที่ถูกฝังทั้งเป็น จิตวิญญาณของมันจะถูกจองจำไว้กับที่นี่ กับความมืดมิดนี้ ดาวมองภาพนั้นด้วยหัวใจที่ทั้งหวาดกลัว และสะใจในเวลาเดียวกัน พิธีกรรมดำเนินไปจนเกือบรุ่งสาง ยายคำนำตุ๊กตาดินเหนียวตัวนั้นออกไปฝังไว้ใต้ต้นไทรใหญ่ ณทางสามแพร่งที่เชื่อมระหว่างป่าช้ากับโลกภายนอก สถานที่ที่เชื่อกันว่า เป็นประตูเชื่อมต่อระหว่างภพ ดาวเดินโซซัดโซเซกลับเรือนของเธอในเช้าวันนั้น ร่างกายอ่อนล้า แต่หัวใจกลับพองโตด้วยความหวัง ความหวังอันดำมืดที่จะได้เห็นความพินาศของคนที่เธอเคยเรียกว่าเพื่อน ไม่กี่วันต่อมา ความเปลี่ยนแปลงก็เริ่มเกิดขึ้นกับจันจริงๆ จากหญิงสาวที่เคยร่าเริง สดใส จันกลับกลายเป็นคนเงียบขรึม เก็บตัว ใบหน้าที่เคยผุดผ่องเริ่มซีดเซียว ร่างกายที่เคยแข็งแรงก็เริ่มเจ็บป่วยออดออดแอดแอด หาสาเหตุไม่ได้ หมอยาในหมู่บ้านก็บอกไม่ได้ว่าเป็นอะไร จันเริ่มฝันร้าย ฝันเห็นสถานที่มืดมิด ฝันว่าตัวเองถูกพันธนาการไว้ ขยับไปไหนไม่ได้ เธอกลายเป็นคนหวาดระแวง แม้แต่เสียงลมพัดใบไม้ไหวก็ทำให้เธอสะดุ้งตื่น กล้า ชายหนุ่มที่เคยมาหาสู่ ก็เริ่มห่างหายไป ไม่ใช่เพราะเขารังเกียจจัน แต่เพราะความเปลี่ยนแปลงของจันทำให้เขาเข้าหน้าไม่ติด เธอเอาแต่ร้องไห้และหวาดกลัว จนเขาเองก็เริ่มอ่อนใจ ชาวบ้านเริ่มซุบซิบนินทา บ้างก็ว่าจันโดนผีเข้า บ้างก็ว่าเธอไปทำอะไรผิดผีผิดสางมา ส่วนดาว เฝ้ามองทุกอย่างอยู่ห่างๆด้วยความสมใจ เธอมองเห็นความทุกข์ทรมานของจัน มองเห็นความสงสัยของชาวบ้าน มองเห็นความห่างเหินของกล้า สมควรแล้ว นั่นคือสิ่งที่แกสมควรได้รับ ดาวคิดในใจ ในขณะที่ชีวิตของจันกำลังดิ่งลงสู่ความมืดมิด ชีวิตของดาวดูเหมือนจะค่อยๆดีขึ้น อย่างน่าประหลาด ไร่นาของเธอให้ผลผลิตดีกว่าที่เคย กล้าที่เคยเริ่มตีตัวออกจากจันก็เริ่มหันมาพูดคุยทักทายเธอบ้าง ดาวรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นผู้ชนะ เธอคิดว่าเธอควบคุมทุกอย่างได้ เธอคิดว่าเธอได้ในสิ่งที่เธอต้องการแล้ว แต่ดาวหารู้ไหมว่าราคาที่แท้จริงของการฝังรูปฝังรอย เธอยังไม่ได้เริ่มจ่ายมันเลยจริงๆ เวลาผ่านไปหลายเดือน อาการของจันทร์ทรุดลงเรื่อยๆ เธอนอนติดเสื่อ ซูบผอมจนแทบไม่เหลือเค้าเดิม พ่อแม่ของจันทร์ทุกข์ใจอย่างหนัก พยายามทุกวิถีทางเพื่อรักษาลูกสาว ทั้งยาหม้อ ทั้งการทำบุญ แต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ส่วนดาว แม้ภายนอกชีวิตของเธอจะดูดีขึ้น ได้รับความสนใจจากกล้ามากขึ้น แต่ลึกๆแล้ว ดาวกลับไม่เคยมีความสุขที่แท้จริงเลย เธอเริ่มนอนไม่หลับ ทุกคืนที่ข่มตาหลับ ดาวจะฝันเห็นภาพตัวเองเดินวนเวียนอยู่ในป่าช้า ฝันเห็นตุ๊กตาดินเหนียง ที่ถูกฝังอยู่ใต้ต้นไทร และบางครั้ง เธอก็ฝันเห็นดวงตาฝ้าฟางของยายคำ ที่จ้องมองเธอพร้อมกับรอยยิ้มเย้ยหยัน ดาวกลายเป็นคนขี้ระแวง เสียงลมพัด เสียงหมาหอนยามค่ำคืน ทุกสิ่งทุกอย่างทำให้เธอหวาดผวา เธอเริ่มรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองเธออยู่ตลอดเวลา ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีที่เคยถูกแรงริษยาบดบัง เริ่มค่อยๆกัดกินหัวใจของเธอ วันหนึ่ง ดาวไปที่ท่าน้ำ เธอเห็นแม่ของจันกำลังนั่งร้องไห้อย่างเงียบๆ ภาพนั้นมันกระแทกใจดาวอย่างจัง เธอเริ่มตระหนักได้ถึงความเลวร้ายในสิ่งที่ตัวเองทำลงไป คืนนั้น ดาวตัดสินใจกลับไปที่ป่าช้า เธอกลับไปหากระท่อมของยายคำอีกครั้ง ข้าอยากจะถอน ข้าอยากจะหยุดทุกอย่าง ดาวคุกเข่าอ้อนวอนหญิงชรา ยายคำมองเธอด้วยสายตาเย็นชา ของที่ทำไปแล้ว มันถอนไม่ได้ง่ายหรอกนะอีหนู โดยเฉพาะของที่ทำด้วยแรงอาฆาตแรงแค้นของเจ้าเอง มันผูกมัดแน่นหนา แต่ข้าไม่ต้องการแล้ว ข้ากลัว ข้าทรมาน ดาวร้องไห้ออกมา ความทรมานหรือ นั่นแหละคือราคาที่เจ้าต้องจ่าย เจ้าคิดว่าการทำของใส่คนอื่น มันจะจบแค่ที่คนคนนั้นเจ็บปวดหรือ เปล่าเลย มันคือการผูกเวรผูกกรรม คนที่เจ็บปวดที่สุดก็คือคนที่เริ่มมันนั่นแหละ มันไม่มีทางแก้เลยหรือยาย ทางแก้มันอยู่ที่ตัวเจ้า ยายคำชี้มาที่หน้าอกของดาว ไฟที่เจ้าจุดขึ้นเอง เจ้าก็ต้องเป็นคนดับมันเอง แต่จำไว้นะ เมื่อดับไฟ มือของเจ้าก็ต้องไหม้พองเป็นธรรมดา ดาวยังไม่เข้าใจ ในขณะเดียวกันที่เรือนของจันทร์พ่อแม่ของเธอตัดสินใจนิมนต์หลวงพ่อ พระชราที่ผู้คนทั้งหมู่บ้านเคารพนับถือ ในความเมตตาและวัตตปฏิบัติที่งดงาม มาสวดมนต์ให้พรที่บ้าน หลวงพ่อไม่ได้ทำพิธีขับไล่ผีสางหรือไสยศาสตร์ใดๆ ท่านเพียงแต่นั่งลงข้างๆที่นอนของจันทร์ สวดบทแผ่เมตตาด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมไปด้วยความสงบ ลูกเอ๋ย หลวงพ่อกล่าวกับจันทร์ที่นอนลืมตาโพลงอย่างเลื่อนลอย ไม่ว่าสิ่งใดที่กำลังรบกวนเจ้าอยู่ ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นจากกรรมเก่า หรือการกระทำของผู้อื่น จงอย่าได้ผูกใจเจ็บหรืออาฆาตตอบเลย จงตั้งจิตให้มั่น แผ่เมตตาออกไป ให้อภัย อโหสิกรรม เมื่อใจของเราสงบ เมื่อใจของเราปล่อยวาง พันธนาการใดๆ ก็ไม่สามารถกักขังดวงจิตที่เป็นอิสระของเราได้ จันแม้จะร่างกายอ่อนแรง แต่เมื่อได้ยินเสียงของหลวงพ่อ ได้ฟังธรรมะที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง น้ำตาของเธอก็ค่อยๆไหลออกมา น้ำตาของการปล่อยวาง ในคืนนั้นเอง ดาวที่กลับมาจากป่าช้าด้วยความสิ้นหวัง เธอตัดสินใจทำบางอย่าง ดาวเดินไปที่เรือนของจันเธอก้มลงกราบเท้าพ่อแม่ของจันและสารภาพทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอได้ทำลงไป พ่อแม่ของจันตกตะลึงและโกรธแค้น แต่เมื่อมองเห็นสภาพของดาวที่ร้องไห้ปานจะขาดใจ สภาพที่ดูย่ำแย่ไม่ต่างจากลูกสาวของตน ความโกรธก็เจือจางลง ข้าขออโหสิกรรม ข้ายอมรับผิดทุกอย่าง ได้โปรด ยกโทษให้ข้าด้วย ดาวกราบแล้วกราบอีก เรื่องล่วงรู้ไปถึงหลวงพ่อ ท่านจึงให้ดาวไปจุดธูปขอขมากรรมต่อหน้าจันทร์และให้สัจจะวาจาว่าจะไม่คิดร้ายต่อผู้อื่นอีก และให้บำเพ็ญภาวนาแผ่เมตตาให้จันทร์ทุกวัน และสิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น หลังจากที่ดาวได้สารภาพ ได้ขอขมา อาการของจันก็ค่อยๆดีขึ้นทีละน้อย ราวกับสิ่งที่พันธนาการเธอไว้ มันได้คลายปมออก ไม่ใช่ด้วยอาคม แต่ด้วยการให้อภัย ส่วนดาว แม้จันและครอบครัวจะอโหสิกรรมให้ แต่กรรมที่เธอสร้าง เธอก็ยังต้องรับผลของมัน ดาวกลายเป็นคนสติไม่สมประกอบ เธอมักจะพูดจาคนเดียว หวาดผวา และมักจะเดินไปที่ทางสามแพร่งท้ายป่าช้า นั่งพึมพำขอขมาอะไรสักอย่างอยู่ตรงนั้น ชาวบ้านต่างพูดกันว่า จิตของเธอได้ถูกฝังไว้ตรงนั้นแทนจันทร์ กล้าเมื่อรู้ความจริงทั้งหมด ก็รู้สึกสลดใจและตีตัวออกห่างจากดาวโดยสิ้นเชิง เรื่องราวของจันและดาว กลายเป็นตำนานเล่าขานสอนใจคนในชุมชนนั้นสืบมา จันแม้จะกลับมาแข็งแรง แต่ก็ไม่เหมือนเดิม100%เธอกลายเป็นคนรักสันโดษและมุ่งมั่นในการทำบุญทำทาน เธอบอกกับทุกคนว่า สิ่งที่ช่วยเธอไว้ไม่ใช่ไสยศาสตร์ แต่คือธรรมะและการอภัย ส่วนดาวคือบทเรียนที่มีชีวิตที่แสดงให้เห็นว่า ไฟแห่งริษยาเมื่อจุดขึ้นแล้ว มันไม่เพียงแต่เผาไหม้ผู้อื่น แต่มันจะเผาไหม้ตัวผู้จุดเอง จนมอดไหม้เป็นเถ้าถ่าน ฝังรูปฝังรอย อาจจะเป็นเพียงความเชื่อ หรืออาจจะเป็นเรื่องจริง แต่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่ามนต์ดำหรืออาคมใดๆ ก็คือจิตใจของมนุษย์เรานี่เอง จิตใจที่เต็มไปด้วยความโลภ ความโกรธ ความหลง และความริษยา การจองจำที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่การถูกฝังไว้ใต้ดิน แต่คือการจองจำตัวเองไว้กับความอาฆาตพยาบาท ไม่รู้จักปล่อยวาง นั่นคือความทุกข์ทรมานที่แม้แต่ความตายก็อาจจะไม่สามารถปลดปล่อยได้ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับนิยายคุณธรรมเรื่อง ฝังรูปฝังรอยที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าจะเป็นข้อคิดเตือนใจให้กับทุกท่านได้ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคุณผู้ฟังอยากให้เราทำเรื่องอะไรต่อก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดติดตามและคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานิยายคุณธรรมสี่ภาคได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ